สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธ 23 เมษายน 2025 วันพุธในอัฐมวารปัสกา วันนี้จะนำบทอ่านจากบทเทศปัสกาของนักเทศในสมัยโบราณ ในหัวข้อบอกพระคริสตเจ้าทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งการกลับคืนชีพและชีวิต นักบุญเปาโลมีความชื่นชมยินดีมาก เมื่อทราบว่ามนุษยชาติได้รับสุขภาพฝ่ายจิตกลับคืนมา ท่านกล่าวว่าความตายได้เข้ามาในโลกโดยทางอาดัมฉันใด โดยทางพระคริสตเจ้า โลกได้รับความรอดคืนมาฉันนั้น อีกตอนหนึ่งท่านกล่าวว่า มนุษย์คนแรกเกิดมาจากดิน ก็อยู่ฝ่ายดิน มนุษย์คนที่สองเกิดจากสวรรค์ก็อยู่ฝ่ายสวรรค์ ท่านเปาโลยังได้กล่าวต่อไปว่า เราได้เกิดมาตามรูปแบบของมนุษย์โลก กล่าวคือตามรูปแบบของคนเก่าซึ่งอยู่ในบาป บัดนี้เราเกิดใหม่ตามรูปแบบของ ผู้ที่มาจากสวรรค์ คือธรรมชาติมนุษย์ที่ได้รับการยกขึ้น รับการไถ่และการชดเชย รับการชำระให้บริสุทธิ์ในพระคริสต์เจ้า เราต้องยึดมั่นในความรอดที่เราได้รับ นักบุญเปาโลยังกล่าวอีกว่าพระคริสต์เจ้าทรงเป็นผลแรก พระองค์ทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งการกลับคืนชีพและชีวิต ผู้ที่เป็นของพระคริสต์เจ้าจะติดตามพระองค์ ต้องถือตามแบบอย่าง ความบริสุทธิ์ของพระองค์จึงจะมีความหวังอย่างแน่นอนในการกลับคืนชีพและรับสิริรุ่งโรจน์ที่ได้ทรงสัญญาไว้ในสวรรค์กับพระองค์ พระคริสต์เจ้าเองได้ตรัสไว้ในพระวสารว่า ใครติดตามเราจะไม่พินาศแต่จะผ่านจากความตายเข้าสู่ชีวิต ดังนั้นพระมหาทรมานของพระผู้ไถ่จึงเป็นความรอดของมนุษยชาติ สาเหตุที่พระองค์ทรงพอพระทัยสิ้นพระชนม์เพื่อเราก็เพราะทรงมีพระประสงค์ให้เราผู้เชื่อในพระองค์นั้นมีชีวิตนิรันดรเมื่อถึงกำหนดเวลาพระองค์ได้ทรงพอพระทัยกลับเป็นเหมือนเรา เพื่อให้เราสามารถรับนิรันดรภาพเป็นมรดกตามพระสัญญา และเจริญชีวิตกับพระองค์ตลอดกาลนี่แหละเป็นพันสถานที่เราได้รับจากธรรมล้ำลึกแห่งสวรรค์ เป็นพระคุณที่เราได้รับโอกาสสมโภชปัสกา วันฉลองที่น่าปรารถนาที่สุดประจำปี นี่คือการเริ่มของคนที่กำลังเกิดใหม่ คือเด็กที่เกิดใหม่ด้วยน้ำ ที่ให้ชีวิตจากบ่อน้ำของศาสนจักรเกิดใหม่ อย่างทารกไร้เดียงสา เสียงร้องก็บ่งชัดถึงมโนธรรมที่สะอาด บิดาผู้บริสุทธิ์มารดาผู้สงบเสงี่ยมปกครองครอบครัวใหม่ซึ่งมีจำนวนนับไม่ถ้วน เกิดมีชีวิตใหม่ด้วยความเชื่อ เมื่อเด็กเหล่านี้ ออกจากบ่อเกิดแห่งพระสถาน แสงเทียนลุกสว่างไสวใกล้ต้นไม้แห่งความเชื่อ สมโภชปัสกานำพันสถานความศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์มาสู่มนุษย์โดยการฉลองธรรมล้ำลึกพวกเขารับทิพยหารจากศีลศักดิ์สิทธิ์ในการเลี้ยงดูจากหัวใจของพระศาสนจักรเป็นสมาชิกของหมู่คณะนมัสการพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวในพระเอกภาพและขับร้องเพลงสดุดีที่เหมาะสมกับเทศกาลนี้พร้อมกับประกาศว่านี่เป็นวันที่พระเจ้าได้สถาปนาขึ้นให้เราชื่นชมยินดีกันเถิดวันนี้เป็นอะไรเป็นพระเยซูคริสต์ผู้เนรมิตความสว่างผู้บันดาลให้ดวงอาทิตย์ขึ้นและประทานชีวิตพระองค์ได้ตรัสถึงพระองค์ว่าเราเป็นแสงสว่างของกลางวันผู้ใดเดินในแสงสว่างของกลางวันก็จะไม่สะดุดวาจานี้หมายความว่าผู้ใดติดตามพระคริสต์เจ้าในทุกสิ่งจะเดินตามทางของพระองค์จนบรรลุถึงบัลลังก์แห่งความสว่างนิรันดร์ เมื่อพระคริสต์เจ้าสถิตในโลกได้ทรงอธิษฐานต่อพระบิดาทำนองเดียวกันว่าข้าแต่พระบิดาข้าพเจ้าปรารถนาว่าข้าพเจ้าอยู่ที่ไหนขอให้พวกเขาเหล่านั้นที่เชื่อในข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นด้วยและเมื่อพระองค์อยู่ในข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ขอให้เขาเหล่านั้นอยู่ในเราครับพี่น้องก็เป็นบทสรุปและบทเทศของนักเทศนั้นในสมัยโบราณแต่ก็พูดถึง ปัสกานี่แหละพูดถึงการรับทรมานการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าและในบทเทศอันนี้ก็บอกชัดเจนว่าเพราะพระคริสต์เจ้าพระองค์นั้นเป็นต้นกำเนิดเป็นที่มาของการกลับคืนชีพและเป็นชีวิตสำหรับพวกเราที่เป็นมนุษย์ในชีวิตในที่นี้หมายถึงชีวิตความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าชีวิตที่ปราศจากบาปปราศจากความผิดต่างๆนี่คือการได้รับการไถ่บาปจากพระองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่น้องเราก็เพิ่งฉลองปัสกามาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมก็ยังเป็นความชื่นชมยินดีที่อยู่ในหัวใจของเราใช่ไหมเราร้องอาเลลูยาเราร้องด้วยความยินดีที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงได้รับพระสิริรุ่งโรจน์และเราซึ่งประพฤติตนและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เราจะรับสิริรุ่งโรจน์ด้วย ขึ้นอยู่กับว่าและเราได้ เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์จริงๆไหมในชีวิตของเราแต่ละคนก็ต้องพิจารณาต้องรำพึงไม่มีใครตอบ ได้แทนเราเราต้องตอบตัวเราเอง ด้วยมโนธรรมที่เที่ยงตรง ด้วยความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าว่าชีวิตของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ากับพระเยซูเจ้าจริงๆไหมเราได้ปฏิบัติความรักคือรักพระเป็นเจ้าซึ่งสุดชีวิตจิตใจรักเพื่อนพี่น้องเหมือนที่พระองค์ทรงรักเรา จริงๆไหมนี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดคำนึงนะครับเพราะนั้นทุกวันที่เราตื่นขึ้นมา ก็ขอให้เราได้คิดคำนึงและรำพึงและใช้วันวันนั้นแต่ละวันที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยอยู่พร้อมกับองค์พระเยซูเจ้ามีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำ ชีวิตของเรานะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่บรรดาคริสตชนจะต้อง ประพฤติและปฏิบัติตามนะครับขอให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นและในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำในสิ่งที่ดีๆที่จะให้พระเป็นเจ้านั้นเป็นที่รู้จัก ในท่ามกลางเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ